วันนี้เอาบอลมาให้
ขอบคุณเอฟ
ขอบคุณ FC
ได้ทองขอบคุณด้วยขอบคุณคนซื้อบอลให้ด้วยวันนี้
ซื้อ บอลสีมาให้ครับ เฮ้ยเล่นใหญ่เลยครับ สวัสดีครับ
น้องไม่กลัวอ่างวะ
สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม นี่มาอยู่กับช่องทรายทอง FAMILY ครับ น้องทรายทองก็ได้ของเล่นใหม่นะครับ
วางมือเลย
FC ใจดีส่งมาให้นะครับ
แม่เรียกยังไงก็ไม่สนเลยดูคุณแม่ครับคุณแม่
ดูคุณแม่เล่นอย่างนี้ ไม่สนคุณแม่เลยครับ
คุณพ่อก็ได้บอกว่าอยู่กับคุณพ่อก็ได้
อยู่กับคุณพ่อดีกว่า ไอ้
มุดน้ำมาเจอคุณพ่อก็ยังชั่วหน่อยโอ้พ่อพ่อหนูจะดูดมือหน่อยพ่อ แม่แลนมาด้วยแม่แลน
มุดแล้ว
แม่แลนงอนแม่แลนงอนแล้ว แม่แลนงอนแล้วดูแม่แลนเลย แม่แลนแม่แลนเอ้ย อยู่กับ เรือด้วย เราไปหาคุณแม่ มาแล้วมาด้วย
คุณพ่อไปด้วย ไอ้
นิดเดียว เห็นแม่แล้วเห็นแม่เห็นพ่อแล้วไม่เป็นไร
อุ้ย
เห็นทั้งสองคนแล้วไม่เป็นไร
ไม่มีคำบรรยายเลยนะครับ สนุกมากครับ รู้ได้ว่าเล่นสนุกมากเลย
วันนี้เต็มร้อยเลยวันนี้ อัดเต็มร้อยเลยวันนี้ เล่นจนน้ำมวกมาแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับเย็นนี้เจอกันนะครับเย็นนี้ เกียร์ลงคลิปลงคลิปแล้วก็ เล่นเหนื่อยแล้วเล่นเหนื่อยแล้วจะไปกินอาหารแล้ว
เย็นนี้ก็จะ ไลฟ์สดขายผลไม้ออนไลน์ครับ ก็ฝาก FC
มาจากไหน
เดี๋ยวตกใจหมดเลย
<laughs> โอ้เห็นทั้งสองคนแล้ว เห็นทั้งสองคนแล้ว มาเนี่ย
อืม
แม่ก็อยากอาบด้วย โอ้กลัวหมูน้อย หมูน้อยของเราเนี่ย โอ้ วันนี้ เล่นน้ำเยอะไปหน่อยละมั้งไอ้ทรายทองเนี่ยโอ้คิดถึงคุณแม่ แม่มาแต่ไหนเนาะแม่ ไม่มาหาหนูเลยแม่ ไปหนูเล่นอยู่คนเดียวเลยแม่ไม่เล่นด้วยเลย นะคุณแม่ก็หลังจากแม่มาแต่ขัดผิว มาแลนถอยถอยมาถอยมา
ลงอีกแล้ว
ไปแลนมาอีกแล้ว ไปขัดผิวอีกแล้วไปต้นกระเดาอีกแล้ว นะถอย มีทรายทองขอบคุณ FC ไปแล้วเกี่ยว
ขอบคุณ FC มากๆครับ
ขอเลยทรายทองวันนี้ ต้องไปที่เดิมอีกนั่น โอ้วันนี้ไม่ยอมอีกเข้าอ่างอีกแล้วยังไม่ยอมอีก
ติดใจครับติดใจ ติดใจมากครับติดใจมาก เอ้า รู้ เอ้ยแตก แตกด้วยสายทอง เฮ้ย
ไกลกิ๊กขาเหี้ยนๆปิ๊ดเลยนี่
ไป
สายน้ำพับคนนะ มันกินไผ่แล้วพี่เกียร์มันกินไผ่แล้ว กินไผ่แล้วไปอีกแล้วคิดถึงอีกแล้ว
อู้น้ำตกน้ำตก น้ำตกน้ำตก วันนี้คลายร้อนเต็มที่ครับวันนี้ ไอ
หายแล้วก็ งานเข้าแล้วพี่เกียร์ทำไงเนี่ย มาดูให้แล้ว คุณแม่ก็ไม่สนละ ไม่จนหนูไม่จน
ไม่สนใครเลย
ไม่สนโลกเลยวันนี้
สนแต่คุณพ่อนะ
ได้เล่นกับน้องบอลน้ำเงินนี่เล่นดียังเลยนี่
เรียกกับ น้องบอลน้ำเงิน
น้องบอลชมพูก็จุกหายแล้ว สายทองบี้ก็จุกหายแล้ว ตามหาที่ไหนเนาะจุกบอลเนี่ย เพิ่มน้ำให้เรื่อยๆนะครับ คุณแม่ไปหาหน่อไม้แล้วนะ เย็นนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับเจอกันนะครับ ที่เดิมครับ
ถือไม้ออนไลน์นะครับ เย็นนี้นะครับ
ไก่
ตกใจตกใจ
โอ้ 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 พ่อถูให้ โอ้ บอดหนูจะไหมหนูตกใจหมดเลยทำหนูจะไหมหนูตกใจ หนูนึกว่าแต่อะไรเมื่อกี้นี้ คุณแม่ไปไหนแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่หายหรอกคุณแม่ เล่นน้ำดีกว่าเรา ไปเลยคุณแม่หนูอยู่กับคุณพ่อก็ได้
เล่นเต็มระบบเลยครับวันนี้
โอ้ยจุกหายเลยว่า เอาให้เต็มอิ่มเลยครับเต็มคาบเลยวันนี้ ครั้งแรกครับทรายทองเล่นอย่างนานนะครับ
แต่ทองลงอ่างนานนะครับครั้งแรกครับ
น้องบอลก็ไม่อยากอยู่ด้วยแล้วน้องบอล เดี๋ยวพรุ่งนี้ พ่อต้องเอากระสอบทรายนี้นะให้มันลึกๆหน่อย โอ้ไม่ไปนึกว่าจะไปโอ้หาคุณพ่อดีกว่า พ่อยังอยู่คุณพ่อยังอยู่ ถ้าคุณพ่อยังอยู่หนูก็ไม่ไป โอ้ไปแล้ว เพื่อนมาเพื่อนมา เจอหนูเหนื่อยแล้วหนูเหนื่อยแล้วพี่เกียร์จะไปก่อน ไปหิวนมยัง โอ้จะไปก็ไม่ไปนะโอ้ไม่ไปดีกว่า ไม่ไปดีกว่าอยู่กับคุณพ่อดีกว่า เล่นดีกว่าคุณพ่อ
จะไปก็ไม่ไปนะ
ไปไม่ไปวันนี้ จ้างให้ก็ไม่ไปวันนี้หนูอยู่กับคุณพ่อ รีบตัวไว้เลยจะ พาไปหาคุณพ่อหนุ่ม โอ้2-3 ปีนู่นเนี่ยจะได้เจอคุณพ่อ คุณพ่อก็ไม่มาหาเนาะไม่มาหาลูกเลยคุณพ่อ พ่อหนุ่ม แล้วจะให้คุณตาเกียรติพามาหาจังหน่อยแล้วนี่
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวต้องบอกคุณตาเกียรตินะ
คุณแม่กินตามบายเลยคุณแม่ คุณแม่ก็ชำเลืองดูครับ จะยกเท้าออกก็ไม่ไปแล้ว คุณพ่อหนูดูดมือหน่อยพ่อ ดูดมือก่อน แค่นี้ก็ดีแล้วพ่อเอ้ย แค่นี้แหละโอ้ยจะชวนพ่อไปเล่นด้วย ออกมาทำไมนี่ พอแล้ว พอยัง โอ้ชวนพ่อไปเล่นด้วย โอ้ยหนูไม่กล้าเข้าหรอก พ่อกลัวหนูทับเอา โอ้ยชวนพ่อไปเล่นด้วยโอ้เล่นด้วยคุณพ่อมาเล่นด้วย
บอก
โอ้
เขาว่า
คุณพ่อไม่กล้าเข้าหรอก โอ้ยคุณพ่อเล่นด้วยโอ้เดี๋ยวคุณพ่อไปเล่นด้วย โอ้คุณพ่อไม่เข้าไปเล่นกับหนูเลย
เขาบ้างพอ
มาเล่นข้างนอกกับคุณพ่อดีกว่า พอแล้วยัง พอแล้วบอก ไปหาแม่ก่อน แม่ทำอะไรคุณแม่
ครับสำหรับคลิปวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณครับลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมขอบคุณครับ